สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคย วันนี้ครับเราอยู่กันที่เกม Hello Kitty Island Adventure สารภาพตรงๆว่าตอนแรกนึกว่าเกมนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงหรือว่าคนที่ชอบคิตตี้ก็เลยไม่ได้คิดที่จะ Download มาลองเล่นนะครับ แต่พอได้ยินข่าวว่าเกมนี้ได้รับรางวัลเกมที่ดีที่สุดใน Apple Arcade ประจำปี 2023 ผมก็เลยลอง Download มาเล่นดูแล้วก็ปรากฏว่าเอ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับคิตตี้นี่มันรวมทั้งซานริโอเลยนี่หว่าแบดแบดซึมารุก็มีโอชาโกะก็มีและยังมีตัวละครหลักที่เราสามารถสร้างเองได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโหมด multiplayer สามารถชวนเพื่อนๆเข้ามาเล่นด้วยกันได้ด้วยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าเกมนี้เนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมเอา gameplay ของจริงให้ดูเลยก็แล้วกันว่าเกมนี้เล่นประมาณไหนนะครับ ซึ่งเราเนี่ยกำลังที่จะออกเดินทางไปยัง Big Adventure Park นะครับ แล้วก็มี Hello Kitty เนี่ยนะครับมากล่าวต้อนรับเราก่อนเลย หลังจากนั้นเราก็จะสามารถสร้างตัวละครได้ครับ หลักๆ คือจะมี 4 เผ่าพันธุ์ให้เราเลือกก็คือ อันนี้น่าจะเป็นนกเนาะ แล้วก็จะมีแมวนะครับ มีหมา แล้วก็มีกระต่าย ก็แล้วแต่ความชอบครับ ก็คือเราเลือกได้เลยนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ยังสามารถเปลี่ยนสายพันธุ์ได้อีกด้วยเห็นไหม พอเราเลือกเผ่าแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนส่วนอื่นๆได้ด้วยนะครับ เช่นลูกตา ปาก ลาย หรือแม้กระทั่งสีขนก็เปลี่ยนได้ ทีนี้เราก็สามารถไปคุยกับคิตตี้เพื่อที่จะเริ่ม quest ได้เลยครับ แต่จริงๆท่านผู้ชมจะไปคุยกับคนอื่นก่อนก็ได้นะ พอคุยกับคิตตี้เสร็จแล้วครับคิตตี้เขาจะไปทำอาหารมาให้เราทานนะครับ แต่ว่ามันดันมีปัญหาที่เตาอบครับทำให้เค้กมันพุ่งออกมารัวๆๆๆๆจนไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ ทุกคนก็ตัดสินใจที่จะกระโดดลงจากเครื่องบินนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลครับว่าจะเป็นอะไร เพราะว่าคิตตี้เนี่ยเขาจะมีบอลลูนแจกมาให้อยู่แล้วนะครับ และเวลากระโดดลงมีมินิเกมด้วยนะ ให้เราแตะที่หน้าจอเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ลงเข้าไปในวงแบบนี้ให้ได้ครบนั่นเองนะครับ จะได้รับ achievement ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าทำได้โอเค ทีนี้พอเราลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ก็คุยกับคิตตี้ก่อนเลยครับ เขาบอกว่าตอนนี้ My Melody ไม่รู้หายไปไหน ให้เราไปตามหาเขาก่อน หลังจากนี้เราก็สามารถบังคับได้อย่างอิสระแล้วนะครับ วิธีการเล่นที่ง่ายที่สุดให้แตะที่ minimap ได้เลยด้านซ้ายบนนะครับ เขาจะมีบอกว่าเราจะต้องไปที่ไหนบ้างครับ คือตอนนี้ตัวเกมเขาบอกให้ไปหา My Melody นะครับ มันจะมีรูปเครื่องบินแปะอยู่ที่หัวของเขาเลย ทีนี้เราก็เดินทางไปหาเขาได้เลยนะครับ แต่ผมจะบอกว่าเกมนี้มันจะมีของที่ตกอยู่ตามพื้นหรือว่าซ่อนอยู่มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเจออะไรก็เก็บไปให้หมดนะครับ แต่ยังไม่จำเป็นต้องเดินสำรวจก็ได้นะครับ คือเดี๋ยว quest มันจะพยายามพาให้เราไปตรงนั้นตรงนี้เองครับผม เพราะฉะนั้นก็ทำตาม quest เป็นหลักจะดีกว่านะครับ โอเค พอคุยกับ My Melody เสร็จแล้วนะฮะก็แค่ลากเขามาคุยกับคิตตี้แค่นี้เองครับ quest แรกโคตรง่ายเลยทีนี้พวกเพื่อนๆก็คุยกันครับว่ายังมีคนหายไปอีก 6 คนนะครับ แล้วที่เนี่ยก็ใช้โทรศัพท์อะไรไม่ได้เลย เราจำเป็นจะต้องแยกย้ายกันไปค้นหานั่นเองครับ โอเค ทีนี้ก็เข้าไปที่ร้านค้าที่ใกล้ที่สุดได้เลยนะครับ แล้วก็ให้มาคุยกับ My Melody นะครับ อันนี้เป็น quest ต่อมาที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือเขาจะให้เราเอาของขวัญเนี่ยไปแจกให้กับเพื่อนๆทั้งหมดนะครับ แต่เราต้องไปหากล่องหน้าตาแบบนี้มาก่อน ถ้าเราดูใน minimap เนี่ยตัวเกมจะบอกเลยเห็นไหมเป็นรูปกล่องเลยครับ3กล่อง แต่ในความเป็นจริงแล้วกล่องมันมีเยอะกว่า3กล่องนะครับ ถ้าเจอก็เก็บไว้เลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อหาครบแล้วก็มาคุยกับ My Melody อีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เนี่ยเราจะต้องกดรูปกล่องของขวัญนะครับ เพื่อทำการส่ง quest นะครับผม quest ต่อมาครับเขาจะให้เราเอากล่องของขวัญไปให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เราสามารถตามตัวได้ในขณะนี้ คนที่ใกล้ที่สุดเลยก็คือคิตตี้นั่นเองครับ เดินเข้ามาที่ร้านนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะคุย quest เหมือนเดิมครับ ให้กดรูปกล่องของขวัญนะฮะ แล้วเราก็ส่งของขวัญให้เขาได้เลยครับผมจะสังเกตเห็นว่าคิตตี้ก็มี quest เหมือนกันนะครับ เวลาเราจะรับ quest เนี่ยให้เรากดที่รูปของคิตตี้เนาะ มันถึงจะเป็นการพูดคุยกับเขานะครับ ซึ่งตอนนี้คิตตี้เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะเปิดคาเฟ่นะฮะ เพื่อที่จะได้ทำอาหารแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆนั่นเองครับ แต่คิตตี้บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเจอร่มที่มันหล่นอยู่ข้างๆกับโต๊ะครับ เขาก็เลยไหว้วานให้เราเก็บร่มแล้วก็มาใส่ที่โต๊ะให้หน่อยครับ เผื่อมีใครผ่านไปผ่านมาจะได้นั่งหลบแดดได้บริเวณหน้านอกร้านนั่นเองครับ เมื่อทำครบเรียบร้อยแล้วก็กลับมาคุยกับคิตตี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องกดที่รูปคิตตี้นะครับ เพราะว่าเป็นการรายงาน quest นะครับ ไม่ใช่การส่งของให้กับเขาเนาะ คราวนี้ก็ย้อนกลับมาทำ quest มอบของขวัญให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คนที่ใกล้ที่สุดเป็นลำดับถัดมาก็คือน้องเพนกวินนั่นเองนะครับ เอาของขวัญให้กับเขาไปเลย นอกจากนี้เขายังมี quest ให้เราไปตามหาหุ่นที่มันล้มอยู่บริเวณรอบๆนะครับ อันนี้ก็เดินสำรวจเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เจอกงเจอกล่องเจออะไรเก็บให้หมดนะครับ พอหาของครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาส่งกับน้องเพนกวินนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าทุกคนที่เราทำ quest ให้กับเขาอ่ะ นอกจากจะได้หัวใจแล้วเนี่ยก็จะได้รับ item มาเป็นการตอบแทนด้วยนะครับ แต่ทีนี้ quest ของน้องเขายังไม่จบครับ เขายังมีเรื่องของการทำอาหารเพิ่มเติมด้วยนะครับ แต่ว่าน้องเขาทำไม่เป็นครับ จะต้องกลับไปหาคิตตี้ก่อน ถ้าเกิดท่านผู้ชมคุยแล้วไม่เจอ quest นะครับ ให้ลองเดินหาสับปะรดดูนะครับ พอดีที่เมื่อกี้ผมมาเก็บของอ่ะ ผมเก็บสับปะรดไปด้วยไง ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ พอกลับมาคุยกับคิตตี้นะครับ คิตตี้เขาบอกว่าโอ้ยเขาทำเป็นแต่ว่าต้องการแป้งครับผม คือแป้งจริงๆนะ ไม่ใช่แป้งอย่างอื่นนะครับ ให้ลองไปปรึกษา My Melody ดูนะครับ เขาน่าจะมีแป้งอยู่ พอผมกลับมาคุยกับ My Melody แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่พอผมจะกดให้ของขวัญน้องเขาเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันจะมีโบนัสด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้ของขวัญน้องเนี่ย น้องจะให้แป้งเป็นการตอบแทนนั่นเองครับ และเราก็ได้แป้งกลับมาจริงๆนะครับ ทีนี้ก็กลับมาที่บ้านของคิตตี้นะครับ ก็ให้มาสำรวจบริเวณเตาอบได้เลยนะครับ หรือว่าเตาแก๊สนั่นแหละ ก็จะเห็นว่าเราสามารถทำอาหารได้ที่นี่ครับ อุปกรณ์ทุกอย่างของทุกอย่างเราครบเรียบร้อยแล้ว ก็ทำอาหารได้เลยครับ จะได้ไปส่งให้กับน้องเพนกวิน คราวนี้ก็มาส่ง quest กับน้องเพนกวินได้เลยนะครับและเราก็จะได้รับได้กลับมาเป็นของตอบแทนครับ คราวนี้ย้อนกลับมาที่ quest ของขวัญกันต่อนะครับคนที่ใกล้ผมเป็นลำดับถัดไปก็คือแบดแบดนั่นเองนะครับ ส่วน quest ของแบดแบดนะครับเขาจะให้เราเนี่ยไปเก็บลูกบอลกลมๆหรือว่ายางนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเก็บไว้เยอะๆนะครับและเดี๋ยวจะเอาไป craft ลูกโป่งได้นะครับซึ่งการ craft ลูกโป่งเนี่ยให้เราเปิดแผนที่ขึ้นมาดูจะเห็นว่ามันจะมีโต๊ะ craft อยู่บริเวณด้านขวาบนเห็นไหม ซึ่งบริเวณนี้จะมีน้องแมวอยู่ด้วยอีกคนนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมทำ quest ของแบดแบดให้ครบก่อนกันละกันครับนี่ไงเราจะต้องเก็บลูกกลมๆมาก่อน3ลูกนะครับเราถึงจะ craft บอลลูนให้กับแบดแบดได้อุ๊ยด้านหลังมีกล่องสมบัติอยู่ด้วยอย่าลืมเก็บด้วยนะ ไหนดูซิกล่องนี้มีอะไรแอบอยู่เอ่ย อ๋อเป็นแบบแปลนนั่นเองนะครับ ไหนๆก็เดินทางมาเจอน้องแมวแล้วนะครับก็ทำ quest ให้กล่องของขวัญกับน้องแมวไปต่อเลยกันแล้วกันครับ พอเราคุยกับน้องแล้วนะครับน้องเขาจะติดตามเรามาด้วยนะครับก็ให้เราเดินออกมาบริเวณด้านขวาตรงเนี้ยมันจะมีประตูอยู่ใช่ไหมรอให้น้องเขาเดินมาครับแล้วก็จะมี quest สืบเนื่องต่อมาก็คือเราจะต้องไปตามหาเฟืองสีเหลืองนะครับมาให้ครบเราถึงจะสามารถเปิดประตูตรงนี้ได้แต่เฟืองพวกเนี้ยมันหายากจำเป็นจะต้องใช้เรดาร์ในการค้นหาครับซึ่งเรดาร์เนี่ยเราสามารถ craft ขึ้นมาได้ด้วยครับแต่เราต้องไปทำ quest ของแบดแบดของเพนกวินแล้วก็โปชาโกะให้ครบก่อนนะครับเราถึงจะได้ของมา craft ทีนี้ผมก็ย้อนกลับมาบริเวณกลางเมืองนะครับก็จะเจอโพชาโกะนะครับก็คุยกับเขาให้เรียบร้อยแล้วก็ส่ง quest ของขวัญก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่งโปชาโกะเขาจะให้กล้องมานะครับแล้วก็จะมี quest สืบเนื่องอันหนึ่งคือถ่ายรูปคู่กับกูเดทามะนั่นเองนะครับก็มันเป็นไข่อะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะรู้จักหรือเปล่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยในไอ้ไข่เนี่ย เขาบอกว่าให้เราถ่ายรูปคู่กับมันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เดินออกมาด้านขวาคุยกับโปชาโกะนะครับเขาจะบอกว่าที่เกาะแห่งนี้มีกูเดทามะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมถ่ายรูปมันเก็บเอาไว้ด้วยนะครับ และหลังแผ่นป้ายเนี่ยมันมีกล่องสมบัติอยู่ด้วยนะครับอย่าลืมมาเปิดด้วยกันแล้วกันนะครับดูซิว่ารอบนี้ได้อะไร ดูเหมือนจะเป็นหนังสือนะครับแล้วก็มีหมายเลข10อยู่ด้วยงั้นหมายความว่าเราจะต้องตามหาพวกนี้ให้ครบด้วยสินะเนี่ย แล้วก็บริเวณด้านหลังอะครับมันจะมีกล่องอยู่ด้วยเห็นไหมครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยกระโดดไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับเวลากระโดดก็แตะที่หน้าจอด้านขวาได้เลยเนาะเนี่ยเหยียบหินก่อนก็ได้ครับ โอเคแค่นี้แหละครับก็สามารถที่จะโดดมาเก็บได้แล้วทีนี้เวลาเราอยู่บนกลางอากาศเนี่ยเราแตะหน้าจอค้างไว้อีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะมันก็จะทำการร่อนลงโดยใช้ลูกโป่งเหมือนกับตอนที่เราโดดลงจากเครื่องบินนั่นแหละครับและก็อย่าลืมมาส่ง quest ที่แบดแบดด้วยนะครับคราวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเราน่าจะเก็บของครบเพื่อใช้ในการ craft เซนเซอร์ต่อไปได้แล้ว และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับของครบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นว่าผมเก็บกิ่งไม้มาจากไหนใช่ไหมคือผมจะบอกว่าเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็เจอครับกิ่งไม้นี่เป็นอะไรที่หาง่ายเอามากๆเมื่อหาของครบเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถใช้เจ้าระบบเซ็นเซอร์ได้สักทีครับผม พอเราได้เซ็นเซอร์มาแล้วนะครับมันจะทำงานแบบอัตโนมัติเลยนะแค่เราเดินไปใกล้ๆสถานที่ที่ใกล้กับเฟืองครับมันจะสั่นรัวๆแล้วก็เสียงดังเลยตืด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 เลยนะครับซึ่งมันดังมากบริเวณแถวนี้แสดงว่าต้องมีกลไกอะไรบางอย่างแน่นอนและเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆครับพอเราไปเหยียบสวิตช์ปั๊บเนี่ยน้องแมวอีกคนนึงเขาก็ไปเหยียบสวิตช์ด้วยข้างๆกันเลยครับโอ้ คราวนี้เป็นการลุย dungeon นะครับมีปริศนาให้แก้ไขเล็กน้อยครับก็ไม่น่ายากนะนี่ไง ให้ยกเจ้านี่มาปล่อยตรงนี้สินะผมเห็นตัวอย่างใน teaser ไงอันนี้เลย dungeon นี้เลย <laughs> ก็เลยไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็มีหีบอยู่ตรงนี้ด้วยใช่เจ้านี่หรือเปล่าเอ่ย อะไรอะ อ๋อไม่ใช่เว้ยเป็นอาหารครับผม Stamina Apple Slice ครับแสดงว่ามันจะเพิ่มหลอด Stamina ให้กับเราด้วยทีนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเกมนี้มันปีนหน้าผาหรือว่าปีนอะไรได้ด้วยนะแต่ว่ามันปีนได้แค่แป๊บเดียวครับผมโอเคอ่ะอันนี้เราได้ Yellow Power Crystal มาแล้ว1อัน ส่วนฟันเฟืองอันที่2นะครับให้ท่านผู้ชมกลับมาที่กลางเมืองก่อนนะแล้วเดินขึ้นมาด้านบนครับมันจะมีเหตุการณ์ที่เรากับเพื่อนเรามองเห็นฟันเฟืองสีเหลืองอยู่อีกฟากหนึ่งครับแต่ไม่รู้จะไปได้ยังไงก็เลยคิดว่าต้องไปคุยกับ My Melody เขาน่าจะช่วยได้ พอมาคุยกับ My Melody นะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะได้กล่องสตรอเบอรี่อีก2กล่องครับซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะมีนะเพราะว่ามันหาง่ายอยู่เหมือนกันนะมีอยู่เต็มเกาะเลยอะ พอเราส่งกล่องให้น้องนะครับน้องเขาก็จะยินยอมตามเรามาต้อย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 เพื่อที่จะมาซ่อมสะพานให้เรานั่นเองครับแต่ว่าน้องอาจจะเดินตามช้านิดนึงนะก็อาจจะรอน้องเขานิดนึงครับเสร็จแล้วก็มาคุยกับที่ป้ายได้เลยครับแค่นี้แหละน้องเขาก็จะทำการซ่อมสะพานให้ครับ คราวนี้ก็ให้เดินข้ามสะพานมานะครับเราก็จะเก็บเจ้าฟันเฟืองอันที่2ได้แล้วครับผม และนอกจากนี้ด้านหลังของเกาะมันมีสวิตช์ให้เหยียบด้วยนะครับผมลองเหยียบดูแล้วปรากฏว่ามันมีเหรียญเด้งออกมาเต็มเลยครับรีบไปเก็บเลยครับผมมีกี่อันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วมันมีเวลาบอกด้านล่างด้วยเวรกรรมเร็วๆๆๆๆค่อยๆโดดเก็บโดดเก็บนะฮะอุ้ยมีกล่องด้วยเดี๋ยวค่อยมาเก็บกล่องแล้วกัน <laughs> เจอกล่องสตรอเบอรี่อันนี้เก็บได้เลยครับ โอเคได้มาเป็นแบบแปลนอีกแล้วครับผมเวลามันนับไหมเนี่ย ไม่นับเนาะโอเคเวลาหายไปแล้วครับแสดงว่าเก็บได้ครบแล้วนะครับเป็นมินิเกมเล็กๆนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับไปเก็บกล่องก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งลงไปที่ทะเลนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีตีนกบเนาะยังว่ายน้ำแบบไกลๆหรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยครับ โอเคทีนี้ก็ได้เป็นแบบแปลนอีกแล้วครับผม และในเกาะเนี่ยมันยังมีบ้านอยู่ด้วยนะ เราสามารถพูดคุยกับป้ายได้เลยครับ เราสามารถที่จะใช้กล่องสตรอเบอรี่3อันนะครับ เพื่อที่จะทำการซ่อมสถานที่ตรงนี้ได้ครับ พอซ่อมเสร็จแล้วเราสามารถเข้ามาอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นบ้านของเรานั่นแหละซื้อเรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเรายังไม่มีพวก decoration อะไรมากมายนะเอ้ยแต่ว่าของหลายอย่างที่เราเก็บมาเนี่ยสามารถเอามาโชว์ในบ้านได้ด้วยนะ อันนี้ผมเก็บมาจากไหนไม่รู้ลืมไปแล้ว คือเกมเนี้ยมันมีของให้เก็บทั่วเกาะเลยนั่นแหละ ก็เจออะไรเก็บมาให้หมดเลยก็แล้วกัน พอเราซื้อบ้านแล้วนะครับ จะมี quest ที่ My Melody เด้งขึ้นมาอีกนะครับ เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นั่นเองครับ พอเราคุยเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการเปิดมือถือขึ้นมา แล้วก็แตะที่คำสั่ง visitors แล้วให้ดูข้อมูลของคนนี้ครับ ก็คือ Dear Daniel นะครับ พอเราดูเสร็จปั๊บเนี่ยให้ไปคุยกับน้องเขาอีกครั้งหนึ่ง น้องก็จะมี quest ใหม่เด้งขึ้นมาอีกครับ บอกว่าให้เราเนี่ยทำการซื้อเฟอร์นิเจอร์ เวลาจะซื้อก็คือให้เราเดินมาบริเวณเคาน์เตอร์นี่แหละ มันจะมีลูกศรเด้งขึ้นมา 2 อันนะครับ นั่นแหละก็สามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้เลย แต่ว่าการซื้อเฟอร์นิเจอร์ของเกมนี้ไม่ได้ใช้เงินนะครับ จะใช้วัตถุดิบที่เราเก็บได้ตามเกาะนั่นแหละ อย่างเช่นกิ่งไม้ใช่ไหมแล้วก็ลูกบอล ส่วนอีกอันนึงคือเปลือกหอยนะครับ ไปเดินเก็บได้ตามชายหาดเลยครับ มีเพียบเลยครับผม งั้นเดี๋ยวผมซื้อเก้าอี้กันละกันครับ เพราะรู้สึกว่ามันใช้ทรัพยากรน้อยดีครับ และ quest ก็ยังไม่จบนะครับ เขาจะให้เรากลับมาที่บ้าน แล้วก็ทำการตกแต่งบ้าน โดยการเอาของที่เราซื้อมาเนี่ยแหละครับ มาประดับทั้งหมด 3 รายการนะครับ งั้นก็เอาอันนี้มาประดับก่อนเลยกันแล้วกันครับ ไว้ตรงนี้เลย ส่วนอีก 2 อันเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะ ผมจะลองเอาอย่างอื่นวางไปมั่วๆซั่วๆดูนะครับ ไม่รู้ว่าวางได้หรือเปล่า สรุป quest ผ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมซื้อของแค่อย่างเดียวพอครับ ที่เหลือก็หาอะไรมาวางไว้ก็ได้ให้มันครบ 3 ครับ หลังจากนั้นก็มารายงานผลกับน้อง My Melody เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่เขามาเยี่ยมเกาะแห่งนี้ก็เป็นได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขครบ ซึ่งเงื่อนไขที่ว่าคือเราไปดูได้ที่ระบบ Visitor นั่นแหละครับ ซึ่งเงื่อนไขที่เราทำเมื่อกี้มันเป็นของ Daniel นั่นเองครับ โดยเขาบอกว่าเราจะต้องอยู่ใกล้ๆกับ Hello Kitty และก็จะต้องมีเฟอร์นิเจอร์อยู่ 3 ชิ้น ส่วนคนอื่นๆท่านผู้ชมก็สามารถแตะดูเงื่อนไขได้เลยนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรบ้าง โอ้โห หลังๆนี้เขาต้องการเยอะอยู่เหมือนกันนะ จากข้อมูลที่เราอ่านเมื่อกี้นะครับทำให้ผมสงสัยว่าเราจะต้องมีบ้านอยู่ใกล้ๆคิตตี้ไม่ใช่หรอ เมื่อกี้มันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ แสดงว่าต้องมีบ้านหลังอื่นให้ซื้อใช่ไหม ปรากฏว่าใช่เลยครับ บ้านหลังไหนก็แล้วแต่ที่มันมีป้ายอยู่ด้านหน้าเนี่ย เราสามารถซื้อได้นะครับ โดยจะต้องใช้กล่องสตรอเบอรี่นะครับ คราวนี้ย้อนกลับมาทำ quest เก็บฟันเฟืองกันต่อนะครับ ก็ผมมาเจออันที่ 3 และมันอยู่บริเวณนี่เลยเปิดแผนที่ให้ดูนะฮะ จากใจกลางมาออกมาทางด้านซ้ายบนนะครับ เราก็จะเจอประตูแบบนี้นี่เห็นไหมลองกดสำรวจดูได้เลยนะครับ เราสามารถเข้าไปได้เลยทันทีนะครับ ตอนแรกผมก็หาสวิตช์ซะนานเลย มันจะมีสวิตช์เปล่าวะอ๋อไม่มีครับ เดินเข้ามากดได้ดื้อๆเลยแบบนี้ครับ เอ๊ะ อันนี้จะยังไงล่ะเนี่ย แค่นี้เหรอ อุ้ยมันมีอีกคำสั่งหนึ่งดูด้านขวาล่าง มันสามารถปล่อยลมได้นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าผมต้องมาเก็บเจ้านี้ตรงนี้สินะ ปล่อยลมก่อน โอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปเลยครับผม คือเวลาเรากดกระโดด2ครั้งเราจะเรียกลูกโป่งได้ถูกไหมล่ะก็นั่นแหละครับใช้วิธีนี้ได้เลยครับไปเก็บมาอีกกล่องนึง แล้วก็เอามาวางที่สวิตช์นะครับ เราก็น่าจะเข้าไปในห้องนั้นได้แล้วนะครับโดยที่เราจะต้องเอาเจ้าเนี่ยไปไว้ที่ใกล้ๆกับทางที่เราจะเข้าไปเก็บสมบัติได้นั่นเองครับอ๋อก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่เนาะแต่อาจจะกดไม่ค่อยโดนครับไม่ค่อยชินไงเวลากดกระโดด2ครั้งอ่ะมันจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่อ่ะครับอาจจะต้องฝึกนิดนึงแล้วดูผมจะโดดเดดวะ <laughs> โดดตั้งนานอ่ะกว่าจะได้อ่ะโอเคโอเคอ่ะ ไหนดูซิคราวนี้ได้อะไร เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองครับแต่ว่าเรามาหาฟันเฟืองสีเหลืองไม่ใช่เหรอวะยังหาไม่เจอนะครับไม่ใช่จุดนี้นะครับเดี๋ยวขอหาของก่อนกันละกันเนาะ และผมก็เจออีกจุดหนึ่งนะครับออกจากพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมาด้านซ้ายนิดเดียวเลยครับผมเหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ยกดคุยได้เลยนะครับตรงนี้ไอตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันสั่นรัวมากคิดว่าอันนี้น่าจะต้องใช่แล้วล่ะ มีปริศนาให้แก้เหมือนเดิมครับรู้สึกว่าจะยากกว่าเมื่อกี้ด้วยนะครับ ใช่เลยฟันเฟืองอยู่ด้านขวาเห็นแล้วครับผม ลองดูก่อนดิ ไม่เห็นมีอะไรเลย เราต้องไปวางตรงนี้ละมั้งเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่วางไว้ตรงนี้เนี่ยมันบันไดจะไม่มี มันจะไม่มีบันไดไงก็จะทำให้เราเอาอีกอันนึงขึ้นมาไม่ได้โอเคเข้าใจแล้วก็ปริศนาตอนแรกนึกว่าจะยากครับโอเคไม่ยากเท่าไหร่เนาะก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับฟันเฟือง3อัน ในเมื่อหาฟันเฟืองมาครบแล้วนะครับก็กลับมาที่ประตูได้เลยนะครับคราวนี้เราก็จะสามารถเปิดประตูได้แล้วนะครับเย้ พอผมเปิดแผนที่ดูครับโอ้โหมันยังมีเพื่อนของเราอีกหลายคนเลยนี่หว่าที่เราจะต้องไปช่วยอ่ะเรียกได้ว่าผจญภัยกันได้อีกยาวนานเลยครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกับเพื่อนหน่อยกันแล้วกันนะครับคือมันจะต้องมีคนที่เล่นอยู่ก่อน1คนนะครับอย่างเช่นผมก็แล้วกันจะเป็นคนสร้างห้องนะครับก็ให้กดที่มือถือด้านขวาบนนะครับจะมีคำสั่ง multiplayer เห็นไหมตรงกลางหน้าจอเลยครับก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับทีนี้มันจะมีคำสั่ง invite code อยู่เห็นไหมครับของผมเป็น G8P อะไรเงี้ยถ้ามันไม่ขึ้นรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะขึ้นขึ้นมาเองซึ่งเราก็เอาโค้ดนี้แหละครับไปให้เพื่อนนะครับเพื่อนก็เวลาจะจอยเข้ามาก็มี2วิธีวิธีหนึ่งคือทำแบบนี้นี่แหละเข้ามาในห้องนี้เสร็จปั๊บกด join friend แล้วก็กรอกโค้ดเข้าไปได้เลยนี่คือวิธีแรก ส่วนวิธีที่2ครับยังไม่จำเป็นต้องเข้าเกมเลยครับด้านขวาก็จะเจอคำสั่ง join friend แล้วเห็นไหมครับแล้วก็กรอกโค้ดเข้าไปได้เลยและกดโอเค